เนี่ยไอ้โรงเรียนเนี่ยมันโรงเรียนอะไรวะไอ้กางเกงดำเห็นมาบ่อยมาก ไม่มีโรงเรียนเป็นเลย เป็นเขามีใช่ ว่า เนี่ย
เข้าไปแย่เข้าไปเด็กเลย
ตู้นี่เป็นอะไรอีก
จะไปร่วมแต่แฟนไม่ให้ไป
เห็นป่ะหญิงมันดึงไว้
กล้องนะเดี๋ยวถ้าไล่กล้องเดี๋ยวถ้าไม่พูดความจริงเดี๋ยวจะซวย
มีเนี่ยพวกผมแล้วก็มีอีกสองคนกลับไปแล้ว
อีกสองคนกลับไปก่อน
เช้าทั้งเย็นทั้งกลางวัน
นานตั้งแต่ผมเรียน นี่นานนะ
มันมีกวักมือเรียกก่อนนะไม่รู้กวักมือ กันทำไม
ฝั่งไหนฝั่ง
ของเทคนิคกวักมือ ใครเป็นตัวกวักเองวะ อะไร
ไปฝั่งทำไมอ่ะ
ผมบอกให้ไปที่อื่น ปกติข้างในนั้นมันไม่ได้ เยอะ แม่เข้ามา
ฮะกวักมือเรียกเขาอ่ะ ฮะ เอานะ เอ้ยกวักมือเรียกก่อนเลยอ่ะไอ้เหี้ย เต็มต้นตีนเลยกับฐานนะ
แล้วผมยืนอยู่มันมานั่งโต๊ะ
สมัครใจทะเลาะวิวาทละ
ผู้กับต้นนะครับเลยเป็นช่วงสภ.เมือง ฉะเชิงเทราครับ
ครับผมว่าที่เรือตรีศิรพงษ์โภคินวงเดือนครับหัวหน้าบ้านพักเด็ก
เกี่ยวกับสถาบันหรอกนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวกันเรื่องของ ความไม่พอใจกันเรื่องส่วนตัวบ้างผู้หญิงบ้างสำหรับการดูแลเด็กและเยาวชนนะครับปัญหาเด็กและเยาวชนตีกันเนี่ย ของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็เป็นมาตรการหลักๆ3มาตรการนะครับเรื่องของมาตรการประชาสัมพันธ์ก็เข้าไปพูดคุยประชาสัมพันธ์น้องๆนักศึกษานักเรียนเนี่ยในสถาบันนะครับมาพูดคุยแล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์ เจ้าหน้าที่ต่างๆมาร่วมหาทางออกด้วยกันนะครับส่วนที่2มาตรการป้องกันก็จะมีกำลังของทางเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองนะครับแล้วก็ทางของอาจารย์ของสถาบันมาช่วยดูแลน้องๆก่อนเข้าโรงเรียนนะครับขณะเรียนแล้วก็หลังโรงเรียนตามจุดเสี่ยงต่างๆซึ่งก็มีหลายจุดในพื้นที่ของสภ.เมืองนะครับก็ครบทุกจุดตามช่วงเวลาเช้าสัก6 โมง 7 โมงก็ไปบ.4 แล้วนะครับเย็นก็บ.4 ถึงสัก6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับส่วนมาตรการปราบปรามกรณีมีเหตุเกิดขึ้นนะครับก็เหมือนเคสเนี่ยครับก็จะติดตาม ดำเนินการทุกรายนะทั้งตัวเด็กที่กระทำความผิดนะครับรวมถึงผู้ปกครองที่ตามพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยก็ต้อง มาช่วยดูแลด้วยนะฮะจะบอกว่าออกจากบ้านแล้วเป็นหน้าที่ของตำรวจของอาจารย์ไม่ใช่ตามพรบคุ้มครองเด็กผู้ปกครองต้องร่วมรับผิดชอบด้วยอย่างเคสนี้เด็กที่ก่อเหตุก็เป็นเด็กของสถาบัน3สถาบันนะครับก็เชิญผู้ปกครองมาครบทุกรายมาร่วมรับรู้รับทราบแล้วก็จะมีทางของพม.จังหวัดฉะเชิงเทราโดยบ้านพักเด็กก็มาร่วมดำเนินการในส่วนของพรบคุ้มครองเด็กด้วยวันนี้ก็ทำการทำทันบนกับผู้ปกครองทุกรายนะครับถ้าท่านไม่ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านนะครับท่านก็มีความผิดตามกฎหมาย ถ้าคราวหน้ายังเกิดขึ้นอีกก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
มาตรการของเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะให้โอกาสเด็กแก้ไขตัวเองแล้วก็ทางครอบครัวก็ต้องไปแก้ไขตัวเองด้วยโดยเราจะทำบันทึกข้อตกลงกับ ผู้ปกครองบิดามารดาให้ไป อบรมสั่งสอนบุตรหลานให้อยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบของพรบคุ้มครองเด็กเนาะส่วนเด็กเราจะมีบันทึกตักเตือนในการที่ให้เขารับสารภาพว่าเขาไปทำอะไรยังไงและจะแก้ไขปรับปรุงยังไงรวมไปถึงการทำ บำเพ็ญประโยชน์นะครับทำงานบริการทางสังคมเนี่ย100 ชั่วโมงด้วยนะครับแต่ถ้าหากไปกระทำผิดซ้ำอีกเราก็ได้คุยกับทางตำรวจแล้วว่าจะต้องดำเนินคดี อันนั้นก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้โอกาสเด็กตรงนี้ก่อน